สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาพบกับครูดาอีกครั้งนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็ยังคงเรียนรู้ในเรื่องของจำนวนจริงกันต่อ ส่วนรายละเอียดจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะคะ
มาดูวัตถุประสงค์กันนะคะ อธิบายบทนิยามและทฤษฎีบทเกี่ยวกับการลบและการหารระหว่างจำนวนจริง แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรไปบ้างเอ่ย ลองนึกดูนะคะ คลิปวิดีโอที่แล้วนักเรียนก็ได้เรียนรู้เรื่องโครงสร้างของระบบจำนวนจริงใช่ไหมคะ แล้วก็ตามด้วยสัจพจน์ของการเท่ากันของระบบจำนวนจริง จากนั้นเราก็มาเรียนสัจพจน์เชิงพีชคณิตของระบบจำนวนจริง และสุดท้ายที่เรื่องของทฤษฎีบทเกี่ยวกับจำนวนจริงที่ได้จากสัจพจน์เชิงพีชคณิตของระบบจำนวนจริง ที่ผ่านมาในระบบจำนวนจริงจะกล่าวถึงการดำเนินการเฉพาะการบวกและการคูณใช่ไหมคะ แต่จะสามารถนิยามการลบและการหารระหว่างจำนวนจริงได้ โดยใช้ตัวผกผันการบวกและตัวผกผันการคูณ ใช้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เริ่มที่ บทนิยามหนึ่ง ให้ A และ B เป็นจำนวนจริง A ลบด้วย B เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ อ่านว่า A ลบด้วย B โดยที่ A ลบด้วย B เท่ากับ A บวกลบ B เดี๋ยวนักเรียนมาดูตัวอย่างกันนะคะ สมมุติให้เช่นนะคะ คุณครูก็จะนำจำนวนจริงมาสองจำนวนเพื่อจะเอามาลบกัน จำนวนแรกก็คือเลือกห้าแล้วกันนะคะ ลบด้วยสอง ซึ่งห้าลบด้วยสองเนี่ยก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของห้า แล้วก็บวกด้วยอะไรคะ บวกด้วยลบสองใช่ไหมคะ เพราะว่าลบสองเนี่ยเป็นตัวผกผันการบวกของสองใช่ไหมคะ ซึ่งในที่สุดนักเรียนก็จะได้คำตอบห้าบวกลบสองได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับสามนะคะ เอาอีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะคะ ครูก็จะหยิบจำนวนจริงที่เป็นจำนวนที่ติดลบบ้าง นั่นก็คืออ่ะคุณครูจะเลือกลบสี่นะคะ แล้วก็ลบด้วยลบสาม ลบสี่ลบด้วยลบสามก็จะได้ออกมาเป็นลบสี่บวกด้วยอะไรคะ บวกด้วยอะไรเอ่ย ตัวผกผันการบวกของลบสามก็ต้องเป็นอะไรคะ เป็นสามใช่ไหมคะ ซึ่งในที่สุดก็จะได้คำตอบออกมาเป็นลบหนึ่งแบบนี้นะคะ ต่อไปมาดูบทนิยามสองนะคะ ให้ A และ B เป็นจำนวนจริง โดยที่ B ไม่เท่ากับศูนย์ A หารด้วย B เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ โดยที่ A หารด้วย B จะเท่ากับ A คูณกับตัวผกผันการคูณของ B นั่นเองค่ะ ทีนี้คุณครูอยากให้นักเรียนลองพิจารณาตัวนี้นะคะ นั่นก็คือ B คูณกับตัวผกผันการคูณของ B ได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับเอกลักษณ์การคูณนั่นก็คือได้เท่ากับหนึ่งใช่ไหมคะ ซึ่งจากตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ว่านะคะตัวผกผันการคูณของ B เท่ากับอะไรคะ จากตรงนี้เท่ากับหนึ่งหารด้วยอะไรนั่นเอง หนึ่งหารด้วย B ใช่ไหมคะ โดยที่ B ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ ซึ่งทีนี้เราก็มาดูว่าเนื่องจากบทนิยามที่สองเนี่ยเรามีอยู่แล้วว่า A หารด้วย B เท่ากับ A คูณกับตัวผกผันการคูณของ B ใช่ไหมคะ แต่ตัวผกผันการคูณของ B เท่ากับหนึ่งหารด้วย B จากตรงนี้เนี่ยนักเรียนก็เลยจะได้ว่าอะไรเอ่ย จะได้ว่า A หารด้วย B เท่ากับ A คูณกับอะไรนั่นเองคะ เท่ากับ A คูณหนึ่งหารด้วย B ใช่ไหมคะ เน้นย้ำกับนักเรียนอีกครั้งนะคะว่าตัวผกผันการคูณของ B คือหนึ่งหารด้วย B ทีนี้ต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างประกอบบทนิยามสองกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูก็จะให้นักเรียนพิจารณาสองหารด้วยห้า สองหารด้วยห้าตามบทนิยามสองเนี่ยเราก็จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของอะไรคะ สองคูณกับตัวผกผันการคูณของห้า ตัวผกผันการคูณของห้าคืออะไรเอ่ย จากตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็นหนึ่งหารด้วยห้า แบบนี้นะคะ ต่อไปมาดูทฤษฎีบทเจ็ดนะคะ ให้ A B และ C เป็นจำนวนจริงจะได้ว่าข้อที่หนึ่ง A คูณกับภายในวงเล็บ B ลบด้วย C เท่ากับ A คูณ B ลบด้วย A คูณ C ต่อไปข้อที่สอง ภายในวงเล็บ A ลบด้วย B คูณ C เท่ากับ A คูณ C ลบด้วย B คูณ C หลายคนอาจจะรู้สึกว่าคุ้นๆจังเลย คล้ายๆสัจพจน์เชิงพีชคณิตของระบบจำนวนจริงข้อไหนคะ คล้ายๆสมบัติการแจกแจงใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นสมบัติการแจกแจงเนี่ยเราจะใช้ในกรณีที่เป็นการดำเนินการคูณและการดำเนินการบวกเท่านั้นนะคะ ถ้านักเรียนมีเวลาเนี่ยนักเรียนอาจจะใช้บทนิยามหรือทฤษฎีบทที่ได้เรียนมาแล้วเนี่ยพิสูจน์ทฤษฎีบทเจ็ดดูก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประกอบทฤษฎีบทเจ็ดกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคุณครูก็จะนำสองคูณกับเอาห้าแล้วก็ลบด้วยสามนะคะ ก็จะออกมาตามทฤษฎีบทเจ็ดนะคะ จะได้ออกมาเป็นสองคูณกับอะไรคะ สองคูณกับห้าแล้วก็ลบด้วย สอง คูณกับ สาม อ่า หาคำตอบได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ สิบ ลบด้วย หก นะคะ ซึ่งในที่สุดก็จะได้คำตอบเท่ากับ สี่ นั่นเอง เดี๋ยวดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ คุณครูก็จะนำลบ สาม ลบด้วย สอง แล้วก็จะคูณกับเอาลบสี่แล้วกันนะคะ ก็ตามทฤษฎีบท เจ็ด ข้อที่สอง แบบนี้เลย ก็จะได้ออกมาเป็นลบสาม คูณกับอะไรคะ คูณกับลบสี่ แล้วก็ลบด้วยอะไรเอ่ย สอง คูณกับลบสี่นะคะ ซึ่งก็จะออกมาเป็นลบสาม คูณกับลบสี่ ได้เท่ากับ สิบสอง นะคะ ลบด้วย สอง คูณกับลบสี่ ก็ออกมาเป็นลบแปดนะคะ ซึ่งในที่สุดก็จะได้ออกมาเป็น สิบสอง ลบกับลบแปด สิบสอง ลบกับลบแปด เราได้เรียนมาแล้วใช่ไหมคะ ก็จะได้อะไรเอ่ย สิบสอง บวกกับอะไรคะ ตัวผกผันการบวกของลบแปดก็คือ แปด นะคะ ในที่สุดก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบ ทีนี้นักเรียนมาดูทฤษฎีบท แปด นะคะ ให้ a เป็นจำนวนจริง ถ้า a ไม่เท่ากับ ศูนย์ แล้วตัวผกผันการคูณของ a ไม่เท่ากับ ศูนย์ ต่อไปมาดูตัวอย่างสำหรับทฤษฎีบท แปด นะคะ ครูดาก็ต้องเลือกจำนวนจริงที่ไม่เท่ากับ ศูนย์ ใช่ไหมคะ อ่า สมมติว่าถ้า a เท่ากับเอาอะไรดีคะ เอาห้าแล้วกันนะคะ ถ้า a เท่ากับ ห้า แล้วตัวผกผันการคูณของ a จะเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ ถูกต้องนะคะ หนึ่ง หารด้วย ห้า ซึ่ง หนึ่ง หารด้วย ห้า ก็ไม่เป็นศูนย์แน่ๆใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะ มีนักเรียนคนไหนสงสัยไหมคะว่า แล้วทำไม a ถึงเป็นศูนย์ไม่ได้ นักเรียนลองคิดตามนะคะว่า ถ้า a เท่ากับศูนย์เนี่ย ตัวผกผันการคูณของ a จะกลายเป็นอะไรคะ ตัวผกผันการคูณของ a ก็จะกลายเป็น หนึ่ง หารด้วยศูนย์ ซึ่ง หนึ่ง หารด้วยศูนย์เนี่ยเรานิยามไหมคะ ถูกต้องค่ะ หนึ่ง หารด้วยศูนย์เราไม่นิยาม เพราะฉะนั้นเรียนน่าจะพอเข้าใจแล้วนะคะว่าสำหรับทฤษฎีบท แปด เนี่ย a จะต้องไม่เท่ากับศูนย์นะคะ ถึงจะทำให้ตัวผกผันการคูณของ a ไม่เท่ากับศูนย์ มาต่อกันที่ทฤษฎีบท เก้า นะคะ ซึ่งทฤษฎีบท เก้า เนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก ข้อ เดี๋ยวเริ่มที่ข้อแรกนั้นนะคะ ให้ a b และ c เป็นจำนวนจริงจะได้ว่า a หารด้วย b หารด้วย c เท่ากับ a หารด้วย b คูณ c เมื่อ b ต้องไม่เท่ากับศูนย์และ c ไม่เท่ากับศูนย์ มาดูตัวอย่างกันนะคะ เช่น ให้ สอง หารด้วย สาม แล้วก็หารด้วย เจ็ด จากตรงนี้เนี่ยตามทฤษฎีบท เก้า นะคะ เราก็จะได้เท่ากับ สอง หารด้วย สาม คูณกับ เจ็ด ใช่ไหมคะ ในที่สุดนั่นเองก็จะได้ออกมาเป็น สอง หารด้วยเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ เดี๋ยวดูอีกสักตัวอย่างนะคะ ลบสี่ หารด้วย สาม แล้วก็หารด้วย สอง ตามทฤษฎีบท เก้า ข้อที่หนึ่งนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็น ลบสี่ หารด้วยอะไรคะ สาม คูณ สอง ใช่ไหมคะ และนักเรียนก็สามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ นั่นก็คือในที่สุดก็จะได้ออกมาเป็นลบ สอง หารด้วย สาม นั่นเอง ต่อไปมาดูทฤษฎีบท เก้า ข้อที่สองนะคะ ให้ A B และ C เป็นจำนวนจริงจะได้ว่า A หารด้วย B เท่ากับ A คูณ C หารด้วย B คูณ C เมื่อ B ไม่เท่ากับศูนย์และ C ไม่เท่ากับศูนย์ ทีนี้เดี๋ยวนักเรียนมาดูตัวอย่างสำหรับทฤษฎีบท เก้า ข้อที่สองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าครูดามี สอง หารด้วย สาม ทีนี้ครูดาก็เลือกที่จะนำจำนวนจริงมาคูณนะคะ เลือก ห้า แล้วกัน ก็จะได้เท่ากับ สอง คูณ ห้า หารด้วย สาม คูณ ห้า แบบนี้นะคะ ตามทฤษฎีบท เก้า ข้อที่สอง มาดูอีกสักตัวอย่างนะคะ เช่น หก หารด้วย แปด ก็ครูดาจะใช้ทฤษฎีบท เก้า ข้อที่สองนะคะ แต่พิจารณาจากด้านนี้ มองเป็นด้านนี้นะคะ นั่นก็คือ หก ก็จะเขียนให้อยู่ในรูปผลคูณของ สาม กับ สอง และ แปด นะคะ แปด ก็เขียนให้อยู่ในรูปผลคูณของ สี่ กับ สอง แบบนี้ จากนั้นนักเรียนมองนะคะ ทฤษฎีบท เก้า กล่าวไว้ว่า A คูณ C หารด้วย B คูณ C จะเท่ากับ A หารด้วย B ใช่ไหมคะ ดังนั้นตรงนี้ได้อะไรเอ่ย ในที่สุดเราจะได้อะไรออกมาคะ เราก็จะได้ สาม หารด้วย สี่ แบบนี้ค่ะ มาดูทฤษฎีบท เก้า ข้อที่สาม กันต่อนะคะ ให้ A B C และ D เป็นจำนวนจริงใดๆ จะได้ว่า A หารด้วย B บวก C หารด้วย D เท่ากับ A คูณ D บวก B คูณ C หารด้วย B คูณ D เมื่อ B ไม่เท่ากับศูนย์และ D ไม่เท่ากับศูนย์ มาดูตัวอย่างกันนะคะ เช่น สอง หารด้วย สาม บวก สี่ หารด้วย ห้า เราก็จะได้ออกมาเป็น สอง คูณกับ ห้า บวกกับ สี่ คูณกับ สาม นะคะ เนี่ยตามนี้เลยนะคะ แล้วก็หารด้วย สาม คูณ ห้า ก็จะได้ออกมาเป็น สิบ บวก สิบสอง หารด้วย สิบห้า นะคะ ได้คำตอบเท่ากับ ยี่สิบสอง หารด้วย สิบห้า ต่อไปทฤษฎีบทเก้าข้อที่สี่นะคะ ให้ A B C และ D เป็นจำนวนจริงใดๆจะได้ว่า A หารด้วย B คูณ C หารด้วย D เท่ากับ A คูณ C หารด้วย B คูณ D เมื่อ B ไม่เท่ากับศูนย์และ D ไม่เท่ากับศูนย์ ดูตัวอย่างนะคะ เช่น เอา สาม หารด้วยสี่ คูณ กรณที่สองของห้า หารด้วยสองแล้วกันนะคะ ตามทฤษฎีบทเก้าข้อที่สี่ก็จะออกมาเป็น สาม คูณ กรณที่สองของห้า หารด้วย สี่ คูณสอง ได้เท่าไหร่คะ สาม กรณที่สองของห้า หารด้วย แปด แบบนี้นะคะ ต่อที่ทฤษฎีบทเก้าข้อที่ห้านะคะ ให้ B และ C เป็นจำนวนจริงจะได้ว่าตัวผกผันการคูณของ B หารด้วย C เท่ากับ C หารด้วย B เมื่อ B ไม่เท่ากับศูนย์และ C ไม่เท่ากับศูนย์ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูอยากหาตัวผกผันการคูณของ สอง หารด้วยกรณที่สองของสาม ซึ่งตามทฤษฎีบทเก้าข้อที่ห้าก็จะได้อะไรคะ ก็จะได้ออกมาเป็นกรณที่สองของสาม หารด้วยสอง แบบนี้นะคะ มาถึงทฤษฎีบทเก้าข้อสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือข้อที่หก ให้ A B C และ D เป็นจำนวนจริงใดๆ จะได้ว่า A หารด้วย B หารด้วย C หารด้วย D เท่ากับ A คูณ D หารด้วย B คูณ C เมื่อ B ไม่เท่ากับศูนย์ C ไม่เท่ากับศูนย์ และ D ไม่เท่ากับศูนย์ ดูตัวอย่างนะคะ เช่น สาม หารด้วยสี่ หารด้วย ห้า หารด้วยแปด เท่ากับ ตามทฤษฎีบทเก้าข้อที่หก ได้อะไรคะ สาม คูณ แปด ใช่ไหมคะ ก็จะได้ออกมาเป็น สาม คูณ แปด หารด้วยอะไรเอ่ย หารด้วย สี่ คูณ ห้า ก็จะได้เท่ากับ เท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่ หารด้วย ยี่สิบ ทำต่อได้ใช่ไหมคะ ใช้ทฤษฎีบทเก้าข้อที่ ข้อที่สองนะคะ นั่นคือเราก็จะมอง ยี่สิบสี่ เป็น หก คูณ สี่ หารด้วย ยี่สิบ ก็คือ ห้า คูณ สี่ ตรงนี้ค่ะ ใช้ทฤษฎีบทเก้าข้อที่สองได้แล้วใช่ไหมคะ ทบทวนนะคะ ทฤษฎีบทเก้าข้อที่สองก็คือ A คูณ C หารด้วย B คูณ C จะเท่ากับอะไรคะ เท่ากับ A หารด้วย B เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นี่ก็จะได้เท่ากับ หก หารด้วยห้า ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กับครูดาไปในคลิปวิดีโอนี้กันนะคะ เริ่มแรกเลยก็คือเราเรียนรู้เกี่ยวกับบทนิยามหนึ่งนะคะ คุณครูขอพูดสั้นๆนะคะ ที่เรากล่าวถึงว่าเมื่อ A และ B เป็นจำนวนจริงใดๆเนี่ย A ลบด้วย B นะคะ ตรงนี้จะเท่ากับ A บวกลบ B หรือ A บวกตัวผกผันการบวกของ B นั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็เรียนบทนิยามสอง นั่นก็คือให้ A และ B เป็นจำนวนจริงใดๆ โดยที่ B ไม่เท่ากับศูนย์ A หารด้วย B จะเท่ากับอะไรคะ A หารด้วย B เท่ากับ A คูณตัวผกผันการคูณของ B จากนั้นนักเรียนก็ได้เรียนทฤษฎีบทเจ็ดนะคะ ให้ A B และ C เป็นจำนวนจริงใดๆ จะได้ว่าข้อแรก A คูณกับภายในวงเล็บ B ลบ C เท่ากับ A คูณ B ลบด้วย A คูณ C และข้อต่อไปนะคะ ภายในวงเล็บ A ลบด้วย B คูณ C เท่ากับ A คูณ C ลบด้วย B คูณ C ตามด้วยทฤษฎีบทแปดเลยนะคะ นั่นก็คือให้ A เป็นจำนวนจริงใดๆ ถ้า A ไม่เท่ากับศูนย์แล้ว ตัวผกผันการคูณของ A ก็ไม่เท่ากับศูนย์ และสำหรับเรื่องสุดท้ายที่นักเรียนได้เรียนรู้ก็คือทฤษฎีบทเก้าใช่ไหมคะ ซึ่งประกอบด้วยทั้งหมดหกข้อย่อยตามนี้เลย และเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ที่นักเรียนได้เรียนรู้ไป นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดนี้ดูนะคะ ก็ได้จบกันไปแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วพบกับครูดาได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ